คุณผู้ชมคะพูดถึงการพัฒนายุทโธปกรณ์ถือว่าเป็นความสำคัญของกองทัพแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังช่วยดูแลเรื่องความมั่นคงให้กับประเทศได้นะคะยิ่งถ้าเราสามารถผลิตยุทโธปกรณ์ต่างๆทางการทหารได้เองแน่นอนเลยว่าจะช่วยลดเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศนะคะและล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศก็ได้ผลิตยานเกราะล้อยางคันแรกของประเทศไทยขึ้นมาค่ะส่วนจะมีคุณสมบัติอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะคะติดตามได้จากรายงานค่ะ
ยานเกราะล้อยาง DTI 8x8 รุ่น Black Widow Spider ถือเป็นยานเกราะคันแรกของไทย ที่วิจัยและผลิตโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ กระทรวงกลาโหม เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพ Black Window Spider สามารถขับเคลื่อนทั้งทางบกและในน้ำ บรรทุกกำลังพลได้จำนวน 12 นาย มีเครื่องยนต์ขนาด 450 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งป้อมปืนขนาด 30 มิลลิเมตร สามารถยิงติดต่อกันได้ 250 นัดต่อนาที พร้อมกล้องตรวจการรอบคัน ทนต่อกระสุนปืนกลขนาด 114 มิลลิเมตร ในระยะทาง 200 เมตร และทนต่อแรงระเบิดกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร ที่ตกในระยะทาง 30 เมตร ที่สำคัญ เก้าอี้ภายในมีระบบความปลอดภัย ที่สามารถลดความสูญเสียของกำลังพลได้ หากถูกแรงระเบิด ส่วนราคาตกอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านบาท มีขนาดใหญ่กว่า และมีสมรรถนะเทียบเท่ากับยานเกราะล้อยาง BRT จากประเทศยูเครน ที่จะซื้อในราคาคันละ 80 ล้านบาท ในปัจจุบันยานเกราะล้อยาง มีใช้ทางการทหารทั่วโลก เพราะมีความคล่องแคล่วเคลื่อนที่ได้เร็ว และสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่าง เช่น เป็นยานยนต์ขนส่ง เป็นยานยนต์ที่ใช้ในหน่วยแพทย์ และประหยัดต่องบประมาณด้วย
ปัจจุบันเนี่ยในอดีตเนี่ยทุกคนคงเห็นรถถัง ที่เป็นสายพาน นั่นเป็นการรบในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ย แนวโน้มก็เปลี่ยนเป็นล้อยาง ซึ่งล้อยางนี่จะมีความคล่องแคล่ว มากกว่าสายพาน แล้วจะไป ที่ไกลๆก็ไปได้เร็วกว่านะครับ แล้วก็สามารถ ผ่านภูมิประเทศที่ลำบากนะได้ ค่อนข้างดี
นี่เป็นแบบจำลองของเครื่องบินฝึกบินขับไล่ขั้นต้นแบบ T-50TH ที่ผลิตโดยบริษัท Korea Aerospace Industry ประเทศเกาหลีใต้นำมาจัดแสดงในงาน Defense และ Security 2015 เครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินฝึกสมรรถนะสูง 2 ที่นั่ง ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะสำหรับการฝึกบินของนักบินขับไล่ขั้นต้น ให้สามารถปฏิบัติภารกิจกับเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงของกองทัพอากาศได้ มีระบบการฝึกอบรม และระบบสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจที่ทันสมัย และล่าสุดกองทัพอากาศไทย ได้จัดซื้อมาจำนวน4ลำ เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่และฝึกแบบที่ 1 หรือ L-39ZA ที่จะปลดประจำการในเร็วๆนี้ ไพศาล เสาเกลียว ข่าว Thairath TV รายงาน